5 4 3 2มายัง
พี่อ๊อฟค่ะวันนี้ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงแล้ว
ใช่ครับถึงเวลาบวงสรวงแล้วเรื่องงามยามดี
ฟ้าฝนก็
ก็
เป็นใจว่า
เป็นใจอยู่ครับตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่ายไปก็ลุ้นไปอะไรเงี้ยครับแต่ก็โอเคครับเดี๋ยวมีแดดบ้างลมบ้างก็ถือว่าดีกว่าฝนตก
แดดจ้าเลย
<laughs> ครับ
วันนี้แฟนๆก็มาให้กำลังใจกันโอ้โหล้อมรอบเลย
ใช่ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยครับเหมือนเขาก็ รอคอยวันนี้มานานเหมือนกันก็มากันแบบว่าหนาคลั่งมาก
<laughs> หนาคลั่ง
หนาคลั่งคืออะไรพี่
หนา
หนาแน่น
หนาคลั่ง
หนาแน่น
หนา
คลั่ง
หนาแน่นหนาแน่น
เหมือน เหมือนหนาแน่นกับบ้าคลั่ง
เขากำกับซอมบี้มาเยอะเกิน
ผสม ผสม
ผสมกันมาเลย หนาแน่นหนาแน่น
โอเค
ชอบชอบอันนี้
โอเค
ดูครับพี่
ผสมไงผสมผสมโอเค
อย่างเรื่องนี้ค่ะอยากรู้หลายๆคนอยากรู้ว่าตัวนักแสดงเนี่ยทำไมถึงต้องเป็นคู่ทั้งสามคู่เลย
ใช่ อ๋อ ก็อย่างที่ทุกคนทราบครับก็คือซีรีส์เรื่องนี้เนาะจริงๆเราทำเป็นนิยายมาก่อนแต่หมายว่านิยายเนี่ยก็เขียนมาเพื่อสองคนนี้ก็ผมก็เป็นคนคิดพล็อตเองแล้วก็ให้นักเขียนเขียนอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอพัฒนา บทมาเนี่ยก็พอมาเป็นในรูปแบบซีรีส์ครับเราก็ค่อนข้างที่จะปรับอะไรพอสมควรเพราะว่าเราก็ฟัง feedback จากคนอ่านนิยายด้วยแล้วก็ เราก็มานั่งคิดวิเคราะห์ว่าถ้าเราทำเป็นซีรีส์เนี่ยเราแต่งเติมอะไรได้บ้างปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างแล้วเราก็ ทำออกมาโดยที่เราก็มีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าไงครับบุคลิกตัวละครบางตัวเหมือนกันก็เลยได้ cast มาเป็นนะครับจิมมี่โอมกับโทมัสก้องด้วยก็ ถือว่า ลงตัวครับ
อันนู้นก็คือเป็นเสริมใช่ไหมคะหมายถึงว่าตอนแรกเขียนมาแล้วแล้วก็มีเพิ่ม
จริงๆจริงๆในนิยายมี character เขาอยู่ครับแต่ว่าพอมันเป็นบทซีรีส์เนี่ยพอเราได้คุยกับนักเขียน บทซีรีส์นะครับแล้วเราก็เห็นถึงหลายๆอย่างคือจริงๆไม่ใช่แค่ตัวละคร2ตัวนี้มีตัวละครบางตัวที่เรามีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันบางตัวก็ อาจจะไม่ได้มีที่มีในนิยายก็อาจจะไม่มีใน ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับคือเราพยายามที่จะทำให้ซีรีส์ออกมาให้มันกลมกล่อมที่สุดนะครับบางทีในนิยายเขียนมาแล้วเราก็มองว่าอันเนี้ย มันอาจจะต้องโดนปรับหรือว่ามันอาจจะ ไม่เหมาะสมสำหรับการทำซีรีส์แล้วก็เปลี่ยนครับ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีโครงจากนิยายมาแต่ว่า ในซีรีส์ก็เขาเรียกว่าคนที่อ่านนิยายมาก็คือยังสามารถสนุกกับซีรีส์ได้อยู่แน่นอนครับแล้วก็คาดเดาอะไรไม่ได้
เรียกว่ากลมกล่อม
ใช่คิดส่วนตัวนะคิดว่ากลมกล่อมกว่าในนิยายครับ แต่ว่าก็แล้วแต่เพราะว่าจริงๆถ้าเอาบทซีรีส์มาแค่อ่านเป็นนิยายก็อาจจะไม่สนุกอะไรเงี้ยตอนนี้เราทำเป็นในรูปแบบที่เราต้องดูซีรีส์ใช่ไหมก็เลยคิดว่าบทอันเนี้ยคือเหมาะสมกับการทำซีรีส์ที่สุดแล้วครับ
เรื่องนี้จะเป็นใน แนวไหนคะโรแมนติกดราม่าหรือว่า
โอ้โหผมว่า ค่อนข้างเขาเรียกว่าไงครับค่อนข้างครบรสมากแต่ว่าแน่นอนมันก็คงจะเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็มี แอคชั่นมีอะไรผสมเยอะอยู่เหมือนกันครับผม
เรื่องสถานที่ดีกว่าข้ามฟ้ามันต้องมีข้ามไปนอกประเทศบ้าง
ใช่ก็เป็น ทีมโลก็ทำการบ้านกันหนักมากครับก็ค่อนข้างที่จะคิดกันหลายส่วนครับ ก็มีดูทางยุโรปไว้เหมือนกันว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องบินไปถ่ายทำที่นั่นเพื่อความแบบสมจริงด้วยความสวยงามด้วยอย่างเงี้ยครับ
เพราะวันก่อนนักแสดงบอกเตรียมพร้อมแล้วนะเก็บกระเป๋าเดี๋ยวไปถ่ายซีรีส์
เห็นแล้วเห็นซีสัมภาษณ์แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่คุยกันมาโดยตลอดนะครับว่าเราควรจะ ไปถ่ายทำที่นั่นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงครับทำการบ้านเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าการไปต่างประเทศมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมันอาจจะไม่สะดวกเหมือนประเทศไทยเนาะก็แต่ว่าก็มีหลายๆอย่างที่
อืม
ในเรื่องเนี้ยในประเทศไทยอาจจะหาไม่ได้ เราเลยจำเป็นจะต้องบินไปถึงที่นั่นก็คือสมชื่อข้ามฟ้าไปถ่ายทำมากๆทุ่มครับเพราะว่า
ลงทุ่มอยู่นะพี่อ๊อฟ
ทุกคนก็จะได้เห็นแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่ของค่ายเราจริงๆแล้วก็ เราก็อยากให้มันเข้าถึงไม่ใช่แค่คนไทยอะครับอยากให้เป็นทั่วโลกเท่าที่เป็นไปได้เลยอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้ไปได้ไกลที่สุด
นักแสดงบ้างคะ
พร้อมยังพร้อมยัง
ครับพร้อมพร้อมสิครับ <laughs> พร้อมแล้วแต่ว่า
พร้อมกดดันแล้ว
เอ้ย
ไม่แต่พร้อมครับพร้อม
อ๋อใช่ครับเพราะเกือบสำหรับผมก็พร้อมเกือบร้อยละกันครับเพราะว่ามีน้องคอนเสิร์ต
เออ
คนใหญ่ตัวใหญ่อยู่ก่อนซีรีส์ครับ <laughs> ใช่
แล้วพี่เสียคะพร้อมไหมคะ
ครับผมก็ 98 แล้วกัน
เอออ๋อรอ
อีก 2%อยู่ไหน
อีก 2%
ส่งมาอยู่ที่คอนเสิร์ต
สองเปอร์เซ็นต์อยู่ที่คอนเสิร์ต
2%ขึ้นคอนเสิร์ตหนูเหมือนกันครับ <laughs> ไปนั่งดูคอนเสิร์ตหนูครับผม
เอาคนขา
ครับผม โอ้ก็จริงๆแล้วความพร้อมที่เราก็เตรียมกันมานานมากแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ใกล้จะเปิดกล้องเต็มทีแล้วด้วย จริงๆอ่ะคล้ายๆพี่ซีเลยมันจะเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกที่เราไม่พร้อม แต่ว่ามันก็จะตาม
มันจะลดลงไหม
มันต้องเพิ่มขึ้น
อ๋อมันต้องเพิ่มขึ้น
มันต้องเพิ่มขึ้นหมายถึงความพร้อมเพิ่มขึ้นนะ
มันจะเริ่ม
อ๋อเพิ่มขึ้น
ก็อาจจะเป็น เพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้คือความกดดันเล็กๆที่พี่ออฟบอกว่านี่คือซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่เราจะต้องเป็น production ที่จะต้องทำให้มันแบบว่าสมชื่อ ความว่าฟอร์มยักษ์ของเราเนี่ยเราก็ต้องเตรียมให้พร้อมเหมือนกันเราก็อาจจะรู้สึกว่าเวลาที่มีตอนเนี้ยเราก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆหมายถึงว่าเพิ่มความพร้อมไปเรื่อยๆตามเวลาที่มีครับผมก็เตรียมพร้อมกับซีรีส์เรื่องนี้ดีที่สุดมากเลย
ผมว่าไง
ก็ของผมก็ ประมาณพี่ซีแล้วก็พี่จิมมี่เลยครับผมก็ประมาณ 98%
98
เพิ่มมาเท่าไหร่จุดหนึ่ง
ไม่
เอาเป๊ะๆเลยเหรอ
เอาให้อยู่ระดับเดียวกันครับ ก็อีก2%ก็อาจจะค่อยๆเพิ่มมาครับผมเพราะว่าเวิร์กช็อปเราก็ยังไม่เสร็จดี เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆรู้สึกว่า มันก็ยังมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้เพิ่มเรื่อยๆ
น้องก้องค่ะลูก
ครับผมก็ พร้อมครับแล้วก็จะแบบพยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าแบบก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นฟอร์มยักษ์ของค่ายก็เลยตั้งใจให้เต็มที่ครับ
เริ่มกดดันที่หลักการฟอร์มยักษ์
คำว่าฟอร์มยักษ์ <laughs> keyword วันนี้
ครับก็สำหรับผมนะครับก็รู้สึกว่าก็มีความพร้อมมากกว่าทุกคนนะครับแล้วก็จะพยายามให้ถึงมากที่สุดแล้วก็มีความกดดันนิดนึงครับเพราะว่าแบบเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยครับก็พวกเราก็จะสู้ๆครับในเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
เรื่องค่ะด้วยความที่มันเป็นฟอร์มใหญ่ก็มีความละเอียดละเอียดรอบคอบละเอียด มากน้อยแค่ไหน
โอ้มากนะครับเพราะว่าอย่างบทเราก็แก้แล้วแก้อีกจนให้มันออกมาดีที่สุดครับจริงๆเพราะเราก็มี โอ้เขียนกันหลายท่านมากแล้วก็มี ระดับครูอาจารย์ในการตรวจบทอีกทีนึงเพราะเราค่อนข้างที่อยากจะให้มันละเอียดจริงๆครับแล้วก็เรื่องของ location อย่างที่บอกว่ามันสำคัญมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็เลยค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาที่จะเลือกพอสมควรแล้วก็อย่างประเทศตอนนี้คือยังอยากอุบไว้ก่อน อาจจะบอกได้เขาอาจจะโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องขอทำการบ้านให้ดีก่อนว่าสิ่งที่เราได้ไปเนี่ยเราลงทุนขนาดนี้แล้วเราต้องได้อะไรกลับมาบ้างครับก็ส่วนความละเอียดอื่นไม่ว่าจะเป็นการแสดงผมก็คิดว่าน้องๆอ่ะมีความพร้อมกันมากๆพอสมควรเพราะว่าน้องก็มีประสบการณ์ที่แบบน้องเก็บเกี่ยวมาโดยเฉพาะZeeNuNew แต่ว่าอย่างโทมัสก้องจิมมี่โอมครับผมก็คิดว่า เขาก็ได้รับการเวิร์กช็อปอย่างดีครับผมแล้วก็มีเรื่องของแบบเขาเรียกว่าการเตรียมการหลายส่วนนะที่เรารู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า take time มากอย่างที่ทุกคนเห็นแหละพอมันมีเวลาในการเตรียมงานนะครับ เราก็ค่อนข้างจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดครับ
อย่างเรื่องเสื้อผ้าน้องครั้งที่เรามี fitting ไปแฟนก็แซวว่าโอ้โห
ใช่เสื้อผ้าก็เป็นอะไรที่ละเอียดมากเพราะว่าเราจาก pilot จนมาวันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะ ฟัง feedback ด้วยแล้ว ก็พยายามที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยความที่แอมมารีเนี่ยหมายถึงว่าด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นประเทศสมมุติเนาะทุกอย่างมันเป็นการแบบแต่งขึ้นมาใหม่หมดดังนั้นจินตนาการแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเราก็เลยต้องพยายามหาตรงกลางของเราที่เรามองว่าอันเนี้ยมันออกมาโอเคที่สุดในแบบฉบับที่ ทีมงานทุกคนมองว่าเห็นต้องตรงกันว่าอันเนี้ยมันถูกต้องอะไรเงี้ยครับแต่ก็ถามว่ายากไหมก็ยากด้วยรายละเอียดของชุดโดยเฉพาะแบบตอนที่เข้าวังอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะที่ทุกคนเห็นมันยังไม่แบบ มันยังแค่เศษเสี้ยวเดียวจริงๆครับ
ตอนนี้เรายังกังวลอะไรอยู่นะคะพี่ออฟ
ก็ จริงๆการถ่ายทำเราก็จะไม่สามารถแบบคาดเดาอุปสรรคต่างๆได้แหละก็กังวลว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาโดยที่เราแบบคาดเดาไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่นั้นแต่นอกนั้นก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องสู้แล้วเพราะเราก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นฤดูกาลของการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้แล้วแหละอะไรเงี้ยครับก็ หลังคอนเสิร์ตหนูนิวคิดว่าทุกคนก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าไงเตรียมใจกับสิ่งนี้เพื่อที่จะมาแบบว่าต่อสู้ด้วยกัน
อันนี้เรียกว่าแจ้งให้ทราบหรือว่า
ใจทราบแต่ทุกน้อง
แจ้งให้ทราบ
ได้ครับพี่ออฟ
อย่า แจ้งให้ทราบแบบว่าอย่าทำอะไรของสูงต่อจากเนี้ยเออ
ไม่แต่ว่าถ่ายทำไปอย่างมีความสุขใช่ไหม
ใช่ครับผม
จริงๆเห็นบอกว่ามันมี part ของแต่ละคนจะต้องเล่นกีฬาต้องฟันดาบต้องขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทั้งสามคู่เลยไหมคะต้อง
จริงๆถ้าในบทซีรีส์ครับก็อาจจะไม่ได้ทุกคนครับผมอยากให้ติดตามเพราะว่าถ้าพูดไปจะ
เรียน
spoil แต่ว่ากีฬาครับก็ มีมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วนะครับหมายถึงว่า ทุกคนอาจจะคิดว่ามีแต่ฟันดาบอะไรเงี้ยแต่เราก็มีอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อความแบบเป็นเขาเรียกว่าไงผมว่ามันครบรสขึ้นแล้วก็มีสมเหตุสมผลขึ้นในส่วนของซีรีส์ครับ
อันนี้แบบซีรีส์เร่งถ่ายไหมคะพี่หรือว่า
จริงๆอ่ะอยากคืออย่างที่บอกว่า plan เราก็อยากจะถ่ายเราก็อยาก on air ปีนี้แต่ว่า ก็เอาตามความเป็นจริงดีกว่าเราก็เดี๋ยวเราจะจริงๆเรา plan ไว้ ปลายปีจริงๆแต่ว่าสมมติว่าถ้าถ่ายทำไปแล้วแล้วมันแบบ มันจำเป็นมันยากจริงๆก็คงจะเป็นจะต้องเป็นต้นปีหน้าอะไรเงี้ยครับเพราะว่า ผมก็คาดเดาไม่ได้เนาะว่าสุดท้ายแล้วพอไปถ่ายจริงๆเนี่ยวันหนึ่งมันจะเรา plan ไว้สมมติ10 ซีน15 ซีนมันอาจจะได้ไม่ถึงก็ดูตามความเป็นจริงครับก็ไม่อยากจะเร่งแล้วให้งานมันออกมาไม่ดีเพราะว่าเราก็นักแสดงก็ทุ่มเทกันมากเราก็ลงทุนมากๆแล้วก็อยากให้ออกมาแล้วมันมั่นใจที่สุดก่อนอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายค่ะให้น้องๆแต่ละคู่ฝากซีรีส์แล้วกันค่ะฝากแฟนๆรอติดตามหน่อยอ่ะโทมัสกล้องก่อนได้ลูก
เราพักกันเนาะ
ครับผม ก็ อยากฝากให้แบบทุกคนช่วยกันติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมนักแสดงทุกคนด้วยนะครับ ก็พวกเราทุกคนก็จะทำกันอย่างเต็มที่ที่สุดครับผม
ครับผมแล้วก็ ขอ ฝากพวกผมด้วยนะครับโทมัสก้อง ครับใน อ๋อครับผม ครับก็ขอฝาก โทมัสก้องอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกคนด้วยครับ
อ่ะ ฝากซีรีส์
ครับผมสำหรับโอมกับจิมมี่นะครับก็อยากจะขอฝากไว้ด้วยนะครับเนี่ย ทั้งตัวรามินแล้วก็เพทายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคณิตพัชรัตน์แล้วก็นักแสดงตัวละครอื่นๆด้วยนะครับผมก็ทุกคนเนี่ยทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันมากๆเลยนะครับผมก็จะพัฒนาให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผมก็ นั่นแหละครับซีรีส์ฟอร์มยักษ์เราก็ต้องไป ให้สุดเหมือนกันนะครับผมตามที่อย่างที่ออฟเนี่ยคาดหวังเอาไว้ แล้วก็ทุกคนก็อยากจะ ดูผลงานที่มันดี เราก็อยากจะทำออกมาให้ดี เราก็พร้อมที่จะลุยไปกับโปรเจกต์นี้ให้ได้เต็มที่มากที่สุดเหมือนกันครับ
ครับผมแฮชแท็กวันนี้ฟอร์มยักษ์ฮะ ครับผมก็ฝากด้วยอย่างที่พี่อ๊อฟบอกก็ทั้งทีมงานเบื้องหลัง แล้วก็เบื้องหน้าตั้งใจทำมากๆครับผมอยากให้เรื่องนี้ออกมาแบบว่า ดีมากๆ แล้วก็ให้ทุกคนแบบ support คอยติดตามครับผมส่วนใน part ส่วนตัวเราก็จะทำใน part นักแสดงให้ดีที่สุดครับผมยังไงก็ฝากติดตามฝากคู่ZeeNuNewฝากคู่จิมมี่ ด้วยครับผมฝากคู่โทมัสก้องแล้วก็นักแสดงทุกท่านในเรื่องด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากผู้กำกับของเราด้วยฮะพี่ออฟนะครับผม
อ่ะอ่ะ
อ่ะหนูนิวหนูนิว
<laughs> ครับก็ ฝากพวกเราทั้ง 6 คนแล้วก็จริงๆมีน้องคริสอีกหนึ่งคนด้วยครับแต่ว่าวันนี้น้องคริสน่าจะติดธุระครับใช่น่าจะไม่ว่างครับก็ฝากซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับพวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยส่วนผมก็จะเป็นคณินเจ้าชายน้อยให้ได้ดีที่สุดเลยครับ
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูลุคในคณินจะเป็นยังไง
เย่
เนาะลุคคณินในซีรีส์นะครับ
สวยแน่ๆครับ
มาชมเองเลย
รับรองว่าจบเรื่องนี้หนูมีกล้ามแน่นอน
<laughs>
เฮ้ย
เล่นกีฬาเยอะไง
หนูมีแล้วนะ
ในเรื่องมันเล่นกีฬาเยอะ
ได้ฝากด้วยนะครับก็ฝากพี่ๆสื่อแล้วก็แฟนๆทุกคนนะครับสนับสนุนด้วยเนาะเล่นเทรนหรือดูซีรีส์เยอะๆแบบว่าบอกต่อเมื่อ on air ก็ฝากด้วยจริงๆครับให้สมกับความตั้งใจของพวกเรานะครับ ครับ อ๋อโอเค เมื่อกี้เห็น spoil ไปแล้วในเขาเรียกว่าอะไรนะ
มัน slate เหรอ
ใช่ ครับ 14 EP ครับ จะเยอะกว่าปกตินะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ได้มาใหม่เพิ่มเติม 14 EP นะครับ ก็ฝากด้วย ถ้าคนดูเยอะอาจจะมีอะไรนะข้ามฟ้า to you รอเล่นรอเล่น
คนละเรื่องคนละเรื่อง
ครับก็ฝากด้วยนะครับ ก็ 14 EP นี้คิดว่าแบบเข้มข้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเองก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่านบทมา แล้วก็ขนลุกมากว่าโห
ถ่ายยังไงวะ
EP 1เนี่ยขนาดนี้เลย โอเคได้ โอเคจะทำให้อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ได้เลยครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณคร
ขอบคุณทุกคนนะ
ขัอบคุณครับ
บ